นักเรียนเล่นไป ให้นักเรียนหิวทุเรียนไป <laughs> อันนี้ต้มยำกุ้งค่ะ อยู่ในครกค่ะ อันนี้ให้นักเรียนคิดถึงเงิน 10 บาท <laughs> อันนี้ให้นักเรียนคิดถึงทะเล เขาตะปู อันนี้คือเขาตะปูใช่ไหม
เออ
เกาะตะปู อันนี้ให้นักเรียนคิดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และอันนี้ให้นักเรียนคิดถึงการเดินทางด้วยรถตุ๊กๆ อันนี้ให้นักเรียนหิวข้าวไป ต้มยำกุ้ง ที่ไม่เคยมีทางที่จะอยู่ในอาหารกลางวันโรงเรียน เพราะว่ามันกุ้งแพง ต้องเข้าใจนะคะ ต้องเข้าใจนะคะ อันนี้หมดเงินไป 280 ค่ะเมื่อเช้า ส่วนสติกเกอร์เคลือบนะคะ ซื้อกับคุณนกค่ะ 50 บาท วันนี้หมดไปแล้ว 330 <laughs> กระดาษเคลือบของคุณนกค่ะ แผ่นละ 3 บาท 30 สตางค์ <laughs> แล้ววันนี้เราก็ได้เวียกส่ำนี้แหละค่ะ แล้วก็รกส่ำนี้นะคะ โอ้ ห้องนะคะ เกลียวเกลียว